Hi students สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูอ้อยอีกแล้วนะคะ คุณครูจิตราภาแก้ววิจิตรวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้หลายตอนจบแล้วค่ะเรื่องที่เรากำลังจะเรียนนี้แบบซีรีส์เกาหลีเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่อง tense หรือกาลเวลานะคะ มันก็จะมีเหตุการณ์ในกาลเวลาปัจจุบัน เราจะเรียกว่า present tense ต่อไปเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วอดีตก็คือ past tense หรือเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้นคืออาจจะเกิดขึ้นในอนาคต เรียกว่า future tense นะคะ กาลเวลาทั้งสามเหตุการณ์นี้ในภาษาอังกฤษนะคะจำเป็นมากนักเรียนที่เราจะต้องสื่อสารแล้วก็พูดคุยกับเขาให้มีความเข้าใจที่ตรงกันนะคะ tense เดียวกันจะได้ไม่สับสนนะคะ เอาละค่ะ เราจะมาเริ่มเรียน tense แรกก่อนก็คือ present simple tense ซึ่งเป็น tense ที่ง่ายๆค่ะนะคะ เดี๋ยวเราไปรู้จัก present simple tense กันค่ะ ก็คือเหตุการณ์ในปัจจุบัน เรารู้จัก present simple tense กันนักเรียนนะคะคำแรกเลยค่ะ present แปลว่า ปัจจุบัน simple แปลว่า ปกติ ง่ายๆ ไม่ซับซ้อนอะไรนะคะ และ tense ก็คือกาลเวลา ก็คือรูปแบบของกริยาที่บอกเวลานั่นเองนะคะ present simple tense ก็คือ รูปประโยคปกติธรรมดาที่พูดถึงเหตุการณ์ในปัจจุบันนะคะ ทีนี้เราจะพูด present tense ในเหตุการณ์ใดบ้าง อันแรกก็คือ เหตุการณ์ในปัจจุบัน เช่น I live in Bangkok ฉันอาศัยอยู่ในกรุงเทพนะ ต่อไปพูดเกี่ยวกับข้อเท็จจริง ข้อที่เป็นความจริงนะคะ เช่น The sun always sets in the west พระอาทิตย์ตกทางทิศตะวันตกใช่ไหมคะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือ พูดเกี่ยวกับกิจวัตร กิจวัตรก็คืออะไร การทำเป็นประจำ อาจจะทุกวัน หรือถ้าไม่ทุกวันก็ทำซ้ำๆบ่อยๆนะคะ จนเป็นนิสัยอย่างนี้ค่ะ กิจวัตรอ่าเช่น uh, we often watch movie together เราเนี่ยมักจะดูหนังด้วยกันบ่อยๆนะคะ นี่คือเหตุการณ์ที่เราใช้ใน present simple tense ค่ะ เดี๋ยวเราไปรู้จักความถี่หรือความบ่อยในการกระทำของเขากันนะคะ เนื่องจาก present simple tense นะคะ จะถูกใช้เมื่อกล่าวถึงกิจวัตร เพราะฉะนั้นเราจึงมักจะเห็นคำที่แสดงการบอกเวลาประเภทเกี่ยวกับความถี่นะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ adverb of frequency อยู่ในประโยคบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปรู้จัก adverb of frequency ก็คือคำบอกเวลาประเภทความถี่กันค่ะ
Adverb of frequency ก็คือ
คำวิเศษนะคะ บอกความถี่ของการกระทำแบบคร่าวๆนะคะ คุณครูจะเริ่มตั้งแต่เปอร์เซ็นต์มากนะคะ ไปจนถึงน้อยๆนะคะ เรียงลำดับมาเลยคำที่หนึ่ง always แปลว่าเป็นประจำ เสมอๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ Usually โดยปกติ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Frequently บ่อยๆ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Often ก็บ่อยๆเหมือนกัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ Sometimes บางครั้ง อันนี้ครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Occasionally บางโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Rarely น้อยครั้งนัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มน้อยลงแล้วนะคะ Seldom ไม่ใคร่จะ อันนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Hardly เกือบจะไม่เลย นี่ทำน้อยมาก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ Hardly ever แทบจะไม่เลย ห้าเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายนะคะ ไม่เคยเลย ไม่เลย never ไม่เลย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยังมีการบอกความถี่อีกกลุ่มนึงนะคะ กลุ่มนี้จะบอกความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ นักเรียนจะเห็นคำว่า every แปลว่าทุกๆ อาจจะเป็น every day ทุกๆวัน every month ทุกๆเดือน หรือ every year ทุกๆปี แล้วก็ once a day วันละครั้ง twice a month เดือนละสองครั้ง กลุ่มนี้จะอยู่ท้ายประโยคนะคะ เดี๋ยวเราไปรู้จักโครงสร้างของประโยค present simple tense กันค่ะ โครงสร้างประโยค present simple tense ในส่วนที่เป็นประโยคบอกเล่านะคะ ก็หมายถึงประโยคที่พูดหรือเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟัง ซึ่งไม่ซับซ้อนอะไรมากนะคะ ก็จะเริ่มต้นประธานหรือ subject ตามด้วยกริยาหรือ verb ช่องที่หนึ่ง ตามด้วยกรรมหรือ object แล้วก็ส่วนขยายต่างๆ และจุด full stop นะคะ ทีนี้ในประโยคบอกเล่านี้นะคะ verb จะมีอยู่สองแบบนะคะ มาดูแบบที่หนึ่งค่ะ แบบที่หนึ่ง verb หรือกริยา ส่วนที่เป็น verb to be ก็คืออะไรคะ is am are ซึ่งแปลว่าเป็นอยู่คือ เพื่อบอกความรู้สึกหรือสภาพความเป็นอยู่หรือสิ่งที่เป็นจริงนะคะ เช่น I am a teacher ฉันเป็นคุณครู You are students คุณเป็นนักเรียน He is an engineer เขาเป็นวิศวกร หรือ She is angry เธอโกรธ แล้วก็มี verb to have นะคะ ก็คือ have และ has โดยนักเรียนจำได้ไหมคะ have ใช้กับประธานพหูพจน์ I you we they และ has ใช้กับประธานเอกพจน์ he she และ it ใช่ไหมคะ เอาละค่ะมาดูกริยาประเภทที่สองก็คือกริยาที่บอกการกระทำหรือภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า action verb นะคะเพื่อบอกการกระทำของประธานในประโยค ซึ่งจะต้องสังเกตกริยาให้ดีนะคะ เอาละค่ะนักเรียนดูประโยคตัวอย่าง I walk to school every day ฉันเดินไปโรงเรียนทุกวัน She walks to school every day เธอก็เดินไปโรงเรียนทุกวัน นักเรียนจะเห็นกริยาเปลี่ยนไปเห็นไหมคะ walk ธรรมดาแล้วก็ walks เติม s เห็นไหมคะ นั่นคือกริยาจะต้องเปลี่ยนไปตามประธานที่เป็นเอกพจน์คือ she งั้นเดี๋ยวเราไปเรียนรู้นะคะ กริยาที่เติม s กันค่ะ
หลักการเปลี่ยนกริยานะคะโดยการเติม s และ es นะคะ มาดูกันเลยค่ะ อ่าอันนี้ต้องเน้นย้ำนะคะ เราจะเปลี่ยนกริยาแบบนี้ต่อเมื่อประธานในประโยคเป็นกลุ่มที่เป็นเอกพจน์นะคะ หรือ he she และก็ it ถึงจะเปลี่ยนนะคะ ถ้าประธานเป็นกลุ่มพหูพจน์ หรือ I we you they กริยารูปเดิมนะคะ ไม่เปลี่ยนนะคะ อย่าลืมนะอ่ะทีนี้เรามาดูหลักการเปลี่ยนกริยาโดยการเติม s es ข้อที่หนึ่งกริยาทั่วๆไปเติม s ได้เลย เช่น drink ดื่ม drinks walk เป็น walks เดินอ่ะ sleep เป็น sleeps นอนนะคะ และมีอีกหลายคำนะคะ ต่อไปข้อที่สองถ้ากริยาลงท้ายด้วย s ss sh ch x o หรือ z กริยาพวกนี้เติม es นะคะ เช่น miss เป็น misses คิดถึง อ่ะ teach เป็น teaches สอน catch เป็น catches จับนะคะ go เป็น goes แปลว่าไป แล้วยังมีอีกหลายคำนะคะกริยาพวกนี้ ต่อไปข้อที่สามกริยาที่ลงท้ายด้วย y อันนี้มีสองแบบนะคะ แบบแรกก็คือ ถ้าหน้า y เป็นสระสระก็คืออะไรคะ a e I o
U ใช่ไหมคะอ่ะถ้าหน้า Y เป็นสระแบบนี้นักเรียนเติม S ได้เลยนะคะ เช่นคำว่า play เห็นคุณบ่อยๆเลยนะ P L A Y play หน้า Y เป็น A A เป็นสระก็เติม S ได้เลยนะคะ แปลว่าเล่น ต่อไป buy B U Y buy ลงท้ายด้วย Y หน้า Y เป็น U เป็นสระก็เติม buys เติม s ได้เลยนะคะ ต่อไปประเภทที่ สอง ถ้าหน้า y เป็นพยัญชนะ พยัญชนะคือตัวอักษรตั้งแต่ A ถึง Z ยกเว้น A E I O U นะคะอ่าถ้าเป็นหน้าพยัญชนะอย่างนี้ให้ตัด y ทิ้งไปเลยเปลี่ยนเป็น i แล้วเติม es นะคะ เช่น study เรียนลงท้ายด้วย y หน้า y เป็น d เป็นพยัญชนะก็เป็น studies เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es แปลว่าเรียนนะคะอ่า cry c r y cry หน้า y เป็น r r เป็นพยัญชนะใช่ไหมคะ ก็เปลี่ยน y เป็น i และเติม es เป็น cries แปลว่าร้องไห้นะคะ
เรามาดูโครงสร้างประโยค present simple tense ในส่วนที่เป็นประโยคบอกเล่ากันนะคะนะนักเรียนเริ่มดูเลยนะคะ ส่วนแรกก็คือประธาน subject ถ้าประธานเป็น I you we they หรือกลุ่มพหูพจน์ อาจจะตามด้วย adverb of frequency คือบอกความถี่นะคะ แล้วก็ตามสำคัญคือ verb ช่องที่ หนึ่ง รูปเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ตามด้วยกรรมหรือ object แล้วก็ส่วนขยายและจุด full stop ต่อไปถ้าประธานกลุ่มที่เป็นเอกพจน์นะคะ หรือ he she it และกลุ่มเอกพจน์อื่นๆอีกนะคะ อาจจะตามด้วย adverb of frequency ความถี่ และที่สำคัญตามด้วย verb หรือกริยาที่เติม s หรือ es หรือ ies ที่เราเรียนมาสักครู่นี้นะคะ และตามด้วย object หรือกรรม และก็ส่วนขยายและจุด full stop เอาละค่ะ นักเรียนเดี๋ยวเราไปทดสอบความรู้กันนะคะ นักเรียนไปเตรียมหยิบสมุด English Exercise มานะคะ เดี๋ยวเราจะทำพร้อมกันก่อนส่วนหนึ่งนะคะ แล้วเก็บไว้ทำเป็นการบ้านเพื่อทบทวนอีกส่วนหนึ่งค่ะ ไปเตรียมสมุด English Exercise มา ค่ะ
Are you ready? พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วนะคะ นักเรียนนำสมุด English Exercise มานะคะ นักเรียนเปิดหน้า หกสิบแปด หน้า หกสิบแปด เรามาทำพร้อมกันข้อ หนึ่ง ถึงข้อ ห้า นะคะอ่า Exercise หนึ่ง จงเปลี่ยนรูปคำกริยาในวงเล็บให้สอดคล้องกับประธานที่ให้มา ดูข้อหนึ่งเลยนะคะ Strawberry dot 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 วงเล็บคือ be red ความหมายคือ strawberry เป็นสีแดง be คำนี้เราจะเติมอะไรคะ นั่นหมายถึง verb to be คือ is, am และ are ขอบอกเลยตัด am ทิ้งเลยนะคะ เพราะ am ใช้กับประธาน I เพราะฉะนั้นเรามาดู strawberry เป็นหนึ่งผลนะคะ เพราะฉะนั้นใช้ is หรือ are คะ คิดดูค่ะ เฉลยค่ะ ใส่ is ค่ะ Strawberry is red นะคะ strawberry เป็นสีแดง Number two ข้อสอง Lisa บ่อยเลย Lisa dot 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 มีวงเล็บกริยา verb คือ go to supermarket go ตัวนี้แปลว่าไปกริยาตัวนี้จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนดีเราต้องเน้นที่ประธานไปดูประธานข้างหน้าคือ she she เป็นกลุ่มเอกพจน์ใช่ไหมคะ เธอผู้หญิงคนเดียว เพราะฉะนั้นกริยาต้องเปลี่ยนแปลงแน่นอน จะเปลี่ยนอย่างไรเติม s หรือ es ดีเอ่ยลงท้ายด้วย o คิดค่ะ เฉลยนะคะ go ลงท้ายด้วย o เติม es ค่ะ ก็เป็น Lisa goes to the to the โทษ Lisa goes to supermarket โอเคนะคะ number three ข้อสาม They dot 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 มีวงเล็บ verb คือ play football play ตัวนี้เป็นกริยาเปลี่ยนแปลงไหมเอ่ย เติม s หรือ es ไหมเอ่ย หรือ ies นักเรียนก็ไปดูที่อะไรคะ ประธาน ประธานก้อนนี้คือ they แปลว่าพวกเขาทั้งหลายเป็นกลุ่มพหูพจน์บอกแล้วไงคะ ประธานกลุ่มพหูพจน์กริยาไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะคะ รูปเดิม เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ใช้ play ตัวเดิมเขียนลงมาค่ะ ก็จะเป็น they play football พวกเขาเล่นฟุตบอล Number four we dot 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 read our books we วงเล็บคือ read แปลว่าอ่านกริยาตัวนี้จะเปลี่ยนแปลงไหมเอ่ย เราไปดูที่อะไรคะ ประธาน ประธานเป็น we อยู่ในกลุ่มอะไรคะ we ตัวนี้พหูพจน์แปลว่าพวกเราใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลย นักเรียนก็เขียน read ตัวเดิมมา We read our books พวกเราอ่านหนังสือของพวกเรา นะคะ อ้าว ข้อสุดท้ายแล้ว number five ข้อห้า A rat dot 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 have a tail หนู มีหางหนึ่งหาง วงเล็บข้อนี้คือ have ก็คือ verb to have ซึ่งมีสองตัวคือ have และ has ใช่ไหมคะ นักเรียนจะเปลี่ยนเป็น has ไหมคะ เมื่อประธานเป็นพูดถึงหนูตัวเดียว a rat ใช้ have หรือ has ดีเอ่ย เฉลยนะคะ ใช้ has h a s has a rat has a tail หนูตัวหนึ่งมีหางหนึ่งหาง เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ easy easy ง่ายมากเลยนะคะ และสุดท้าย thank you for watching my video ขอบคุณนะคะ ดูวิดีโอกันจบมีความรู้แล้ว วันนี้คุณก้อยก็ขอบ๊ายบายเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ